สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป.1 ทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับครู Nat เช่นเคยนะคะ ในวิชาคอมพิวเตอร์ค่ะ เรานะคะจะมาเรียนกันในเรื่องของข้อมูลและการรับรู้ข้อมูลของคนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ คราวนี้นะคะเราจะมาดูความหมายของคำว่าข้อมูลกันก่อนค่ะ ซึ่งข้อมูลนะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่า Data ค่ะ หมายถึงข้อเท็จจริงนะคะ หรือเรื่องราวที่อยู่รอบๆตัวเราเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคน สัตว์นะคะ สิ่งของหรือสถานที่นะคะ เช่น คะแนนสอบ ชื่อนักเรียน เพศ แล้วก็อายุนะคะ ซึ่งข้อมูลที่เราเนี่ยเห็นนะคะในทุกวันนี้นี่มีอยู่ด้วยกันหลายรูปแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่เป็นตัวเลขค่ะ ข้อความ รูปภาพหรือว่าเสียงต่างๆนะคะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถรับรู้ข้อมูลผ่านทางอวัยวะสัมผัสทั้ง 5 ของเรานะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูอวัยวะอย่างแรกกันเลยค่ะสำหรับอวัยวะแรกนะคะที่ช่วยในการรับรู้ข้อมูลนะคะ นั่นก็คือหูของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งเด็กๆก็จะรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าหูของเราเนี่ยมีหน้าที่เอาไว้ฟังใช่ไหมคะ ฉะนั้นข้อมูลที่เราได้จากหูของเรานะคะ ก็คือข้อมูลที่อยู่ในรูปของเสียงต่างๆนะคะ ที่เข้ามาทางหูของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงเพลงนะคะ เสียงพูดนะคะ เสียงร้องนะคะของสัตว์ชนิดต่างๆ หรือว่าเสียงฟ้าผ่านะคะ ล้วนแล้วแต่เป็นข้อมูลนะคะที่ได้จากหูนะคะ อวัยวะต่อไปที่ช่วยในการรับรู้ข้อมูลนะคะ นั่นก็คือตาของเราค่ะ ซึ่งตานั้นเนี่ยมีหน้าที่เอาไว้ดูใช่ไหมคะ เอาไว้มอง ฉะนั้นข้อมูลต่างๆที่เราจะได้จากตานั่นก็คือการมองเห็นข้อมูลต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลรูปภาพนะคะ หรือว่าวิดีโอนะคะ ข้อมูลที่เป็นตัวอักษรนะคะ ข้อมูลจากหนังสือที่เราอ่านนะคะ แล้วก็โทรทัศน์ที่เราดูใช่ไหมคะ แล้วก็แบบตอนนี้เลยค่ะที่เด็กๆนะคะกำลังดูคลิปวิดีโอของคุณครูนะคะ ซึ่งเด็กๆก็จะได้ข้อมูลนะคะจากสายตานะคะ จากการมองนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะนั่นก็คือจมูกนะคะ ซึ่งจมูกของเรานะคะมีหน้าที่เอาไว้ดมกลิ่นใช่ไหมคะ ฉะนั้นข้อมูลที่ได้จากจมูกของเรานั่นก็คือกลิ่นต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นหอมนะคะ กลิ่นเหม็นนะคะ หรือว่ากลิ่นอาหารใช่ไหมคะ ที่คุณพ่อคุณแม่ทำใช่ไหมคะ กลิ่นดอกไม้หรือว่ากลิ่นถังขยะที่เราได้กลิ่นนั่นเองค่ะ ค่ะ อวัยวะที่4นะคะที่ช่วยในการให้เราเนี่ยได้รับรู้ข้อมูลนะคะ นั่นก็คือปากของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งปากเนี่ยมีหน้าที่เอาไว้ทำไม เอาไว้กินอาหารใช่ไหมคะ เอาไว้ชิมรสชาติอาหารต่างๆนะคะ ซึ่งรสชาติจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะได้มาจาก ลิ้นของเรานะคะ ซึ่งจะมีประสาทในการสัมผัสนะคะ ในการรับรสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารที่มีรสเผ็ดนะคะ รสหวาน รสขมนะคะ หรือว่ารสเปรี้ยวนะคะ ปากก็จะมีหน้าที่รับข้อมูลเหล่านี้นะคะ และมาถึงอวัยวะสุดท้ายนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถรับรู้ถึงข้อมูลนะคะ นั่นก็คือมือนะคะ แต่ในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงมืออย่างเดียวนะจ๊ะ ยังมีผิวหนังของเราด้วยนะคะ ที่ช่วยในการสัมผัสนะคะ สัมผัสกับสิ่งของต่างๆนะคะ ที่ทำให้เรารู้สึก ถึง ความนุ่มนะคะ ความแข็งนะคะ ความเย็นนะคะ เช่น การที่เรานะคะไปจับตุ๊กตานะคะ ตุ๊กตาของเรานะคะ แล้วเรารู้สึกว่าตุ๊กตาตัวนี้มันนิ่มจังเลยนะคะ หรือว่าเวลาที่เราไปทำไม เราไปจับก้อนน้ำแข็ง1ก้อนนะคะ แล้วเรารับรู้ได้ว่าก้อนน้ำแข็งก้อนนั้นเนี่ยมันรู้สึกเย็นมากเลยนะคะ นี่แหละค่ะคือประโยชน์ของทำไมการรับรู้ข้อมูลผ่านทางมือนะคะ ฉะนั้นนะคะ จากเมื่อกี้นะคะที่เราได้เรียนนะคะมาด้วยกันนะคะ เราเนี่ยสามารถรับรู้ข้อมูลนะคะ ผ่านทางประสาทสัมผัสทั้ง5ของเราได้นะคะ มาทวนกันดีกว่า อย่างแรกนะคะ นั่นก็คือตาที่มีหน้าที่เอาไว้ดูใช่ไหมคะ หูมีหน้าที่เอาไว้ฟัง จมูกมีหน้าที่เอาไว้ดมกลิ่น ปากมีหน้าที่ไว้ชิม แล้วก็มือมีหน้าที่ไว้สัมผัส ง่ายๆใช่ไหมคะ งั้นต่อไปเราจะไปทำใบงานกันค่ะ ค่ะ งั้น เราจะมาเริ่มทำใบงานกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเด็กๆอย่าลืมเขียนวันที่นะคะ ค่อยๆเขียนด้วยลายมือที่ตัวบรรจงนะคะ แล้วก็เต็มบรรทัดค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คือวันศุกร์ที่ 16 กรกฎาคม พศ 2564 ค่ะ เมื่อเด็กๆเขียนวันที่เสร็จแล้ว อย่าลืมขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะมาเขียนคำสั่งกันค่ะ ซึ่งคำสั่งของคุณครูวันนี้ ให้นักเรียนบอกอวัยวะที่ใช้ในการรับรู้ข้อมูลต่อไปนี้ให้ถูกต้องค่ะ เด็กๆสามารถกดหยุดวิดีโอแล้วค่อยๆเขียนตามคุณครูได้เลยนะคะ ค่ะ มาดูที่ข้อ 1 กันค่ะ การอ่านหนังสือค่ะ เด็กๆค่อยๆเขียนนะคะ การอ่านหนังสือค่ะ เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้วให้เด็กๆเว้นมาอีกหนึ่งบรรทัดนะคะ แล้วก็เขียนคำว่าตอบ พร้อมทั้งขีดเส้นใต้2เส้นให้เรียบร้อยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวข้อแรกนะคะ คุณครูจะทำให้ดูนะคะ ซึ่งเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าการอ่านหนังสือนะคะรู้ว่าคำนั้นเนี่ยมันอ่านว่าอะไรนะคะ เราจะต้องใช้อวัยวะส่วนไหนในการมองคะ ลองคิดเด็กๆลองคิดสิคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก ถูกต้องค่ะ อวัยวะที่เราจะใช้ในการอ่านหนังสือนะคะ นั่นก็คือตาของเรานั่นเองค่ะ ฉะนั้นเด็กๆสามารถเขียนตอบได้เลยนะคะสำหรับข้อแรกนั่นก็คือ ตาค่ะตอเตาสระอาอ่านว่าตาค่ะ ต่อไปข้อที่2ค่ะ การรับประทานอาหารค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เว้น1บรรทัดนะคะ แล้วก็เขียนคำว่าตอบนะคะ พร้อมทั้งขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปข้อที่3ค่ะ การดมกลิ่นดอกไม้ค่ะ เว้นมา1บรรทัดใช่ไหมคะ แล้วก็เขียนตออบตอบเหมือนเดิมเลยค่ะ ต่อไปข้อที่4ค่ะ การจับดินสอนะคะ เด็กๆเขียนเสร็จแล้วก็เว้น1บรรทัดค่ะ แล้วก็เขียนคำว่าตอบลงไปค่ะ ต่อไปข้อที่5ข้อสุดท้ายค่ะ คือการได้ยินเสียงฟ้าร้องนะคะ เหมือนเดิมเว้น1บรรทัดแล้วก็เขียนคำว่าตอบลงไปนะคะ อย่าลืมขีดเส้นใต้2เส้นให้คุณครูด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆทำทุกข้อครบแล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมเขียนชื่อนะคะ ชั้นแล้วก็เลขที่ให้ชัดเจนนะคะ พร้อมทั้งขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ฉะนั้นคุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ